อ่าตบมือดังๆให้กับ วิดีโอชุดนี้ด้วยนะครับ
พี่ออยชอบอะไร พี่ออยชอบอะไร พี่ออย อะไร ชอบอะไร
อะไร
ชอบ ไปเที่ยวไหม เออ ไปเที่ยวเนี่ยแหละ ไปเที่ยวไหม ชอบว่าน่ารักอ่ะ น่ารัก
เออ
หนูรักพี่ออยนะ I love you หนูฉันรักพี่ออย
โอเค โอเคครับ อ่ะช่วยช่วยเปิดไฟนิดนึงนะครับ อ่าขอตบมือเพื่อเปิดประชุมเลยครับ วันนี้นะครับทางสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับได้มานะครับเยี่ยมเยือนนะครับนะครับ กลุ่มผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญา ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับ การขอบคุณเนาะจากศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับ ของสมุทรสงครามเนี่ยนะครับ ที่ให้สถานที่ของเรา นะครับ ทั้งอำนวยความสะดวกทุกอย่างนะครับ ขอให้พวกเราตบมือดังๆให้กับนะครับผอ.โกศลด้วยนะครับ แล้วก็ครูโอ๊ตนะครับ แล้วก็คุณครูหลายท่านนะครับ ที่ได้ช่วยสนับสนุนนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่ทางกลุ่มนะครับ ทางสมาคมจะได้มาพูดคุยกับพวกเรา จุดประสงค์หลักของเราก็คือนะครับ ต้องการสร้างความเข้มแข็ง เอ่อแล้วก็ต้องการที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ระหว่างกลุ่มผู้ปกครองด้วยกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยกรรมการที่มาก็ทุกท่านก็นะครับ ในรูปที่เราเห็นวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ก็ลูกหลานพวกเรากันเองนะครับ พวกเราก็มีลูกเป็นนะครับเด็กสติปัญญาเหมือนกัน แล้ววันนี้ที่เรามาก็คือเราต้องการที่จะมาพูดคุยกับพวกท่านนะครับ เพราะว่าเรามี โมเดลนะครับ หรือตัวอย่างที่ทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับ ในทุกๆหลาย ๆ จังหวัดนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยทางคุณณัตยาดีจองนะครับตบมือให้คุณณัตยาดีจองก่อนนะครับ ก็เป็นเลขานะครับแล้วก็เป็น ประธานชมรมผู้ปกครองคนพิการจังหวัดสระแก้วด้วยนะครับแล้วก็คุณนิตยาศรีวงศ์นะครับ ก็เป็นเหรัญญิกนะครับแล้วก็เป็นแม่ของน้องออยเมื่อสักครู่นี้นะครับที่คุยกับน้องไมอามี่อยู่นะครับ แล้วก็แนะนำคุณถาวร นะครับตั้งขันติวิริยะนะครับ ก็เป็นกรรมการแล้วก็เป็นประธานนะครับชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดลพบุรีด้วยนะครับ แล้วก็น้องสมาคมนะครับน้องเล็กของเรานะครับตบมือให้กับคุณ นะครับวันนี้ทีมงานเราอาจจะมาไม่ได้เยอะนะครับก็ถือว่าเป็นงานเล็กๆนะครับที่เรามาพูดคุยกันกลุ่มย่อยๆนะครับแล้วเรามีอะไรเรามาแลกเปลี่ยนกันแล้วพูดคุยกันนะครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำสิ่งต่างๆให้กับพวกเรา แล้วก็นะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออยากให้พวกเราเข้าใจถึงสิทธิ์ นะครับตามกฎหมายนะครับที่เราที่จะได้จากกฎหมายของคนพิการนี่นะครับซึ่งมันมีพรบส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการอยู่นะครับงั้นพวกเราอาจจะยังไม่ทราบวันนี้เราจะมาเจาะลึก รวมถึงนะครับการตั้งชมรมว่าชมรมทำอย่างไรให้เข้มแข็งนะครับมีกฎระเบียบอะไรบ้าง นะครับในการปฏิบัติ นะมี ระเบียบทางทางบัญชียังไงนะครับแล้วท่านรวมตัวกันแล้วท่านจะได้อะไรนะครับที่ได้เห็นก็คือนะครับสิ่งแรกเลยที่เราอยากจะมามอบให้กับพวกท่านก็คือให้ท่านได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการจ้างงานนะครับ เพราะตอนนี้มันมีกฎหมายนะครับที่บริษัทที่มีพนักงานหนึ่งร้อยคนจะต้องจ้างคนพิการหนึ่งคน นะครับเพราะฉะนั้นลูกเราก็จะสามารถที่จะมีโอกาสเข้าถึงการจ้างงานได้นะครับรวมถึงถ้าเรามีลูกเล็กเนี่ยอย่างสินค้าต่างๆที่ผลิตตรงเนี้ย เมื่อเราผลิตมาแล้วเนี่ยเราทำยังไงจึงให้บริษัทเขาเนี่ยนะครับมาซื้อสินค้าเรา ตอนนี้ทางสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ร่วมกันกับทางวุฒิสภานะครับกำลังแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง ของทางภาครัฐนะครับเพื่อบังคับให้ซื้อสินค้าของคนพิการให้ใช้บริการของคนพิการเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นกฎหมายที่เกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงนะครับที่เราจะให้พูดถึงเรื่อง เงินกู้นะครับตอนนี้เงินกู้ฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับซึ่งไม่ต้องมีคนค้ำประกันก็กำลังจะออกมา รวมถึงเงินกู้ใน ปกตินะครับซึ่งจะต้องมีคนค้ำประกันนะครับก็สามารถกู้ได้ตั้งแต่ สี่หมื่น หกหมื่น แปดหมื่น ไปถึงแสนสองนะครับ หรือในการกู้รวมกลุ่มกันเมื่อกี้คุณพ่อที่บอกว่าทำสตรีทฟู้ดเนี่ยนะครับอยากจะกู้ นะทำเป็น truck food ไหมนะไปกู้ซื้อรถมาคันหนึ่งก็ทำเป็น นะ เป็นรถ truck food เวลาตระเวนขายที่ไหนก็จะสะดวกแล้วก็จะเป็นอันหนึ่งที่สร้างมูลค่าในการขายสินค้าได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถไปกู้ได้โดยไม่ต้องเสียดอกเบี้ยแม้แต่บาทเดียวนะครับแล้วก็ผ่อนส่งเป็นระยะเวลาห้าปี อย่างเงี้ยครับหรือแม้แต่การกฎหมายเรื่องปรับสภาพที่อยู่อาศัย นะครับซึ่งเราสามารถที่จะปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทจนไปถึง ห้าหมื่น บาท เราก็ได้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้กับพวกเรานะครับ รวมถึงสลากกินแบ่งนะครับถ้าบางคนบอกไม่มีอาชีพอะไรอยากจะมีอาชีพเสริม ไปขายสลากกินแบ่งนะครับ เราก็สามารถที่จะติดต่อกับสมาคมเราก็จะมีโควต้าให้กับพวกเรานะครับ นั้นเนี่ยก็สิ่งต่างๆเราก็จะทำความเข้มแข็งก็คือเราจะร่วมกันกับศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับร่วมกับทางจังหวัดนะครับต่อไปเราจะมี อนุ นะครับกรรมการประจำจังหวัดของเราที่นี่นะครับเข้าไปขับเคลื่อนเป็นตัวแทนกับพวกเรา เพื่อที่จะได้ขับเคลื่อนกฎระเบียบกฎหมายต่างๆนะครับสิทธิ์ต่างๆให้มันมาถึงกับพวกเรา นะครับซึ่งอันนี้อาจจะดูว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวเดี๋ยว พอคุยไปสักพักนะครับมันจะเป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้แล้วก็ปฏิบัติได้นะครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนะครับจากการที่ให้คุณณัฐยาดีจองเนี่ยนะครับได้เล่าพูดถึงความเป็นมาต่างๆแล้วก็กฎระเบียบนะครับวิสัยทัศน์เราจะทำยังไงกันและเดี๋ยวเราจะเริ่มกระบวนการตรงนี้นะครับวันนี้อาจจะต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่นิดนึงนะครับตั้งใจฟังนิดนึงแล้วเดี๋ยว เรามาดูว่า หลังจากผ่านกระบวนการตรงนี้แล้วเนี่ยท่านจะได้อะไรกลับไปนะครับวันนี้เราพยายามที่จะนำสิ่งดีๆมาให้กับพวกท่านบอกไว้เลยว่าเราไม่ได้มาเอาเงินอะไรจากท่านนะครับไม่ได้มาเรียกร้องทั้งสิ้นเราจะมีมาแต่มาให้นะครับอย่างวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็นอกจากที่เราจะมีค่าพาหนะให้ซึ่งเราได้ทำโครงการจากกองทุนส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับ ขอให้พวกเราตบมือให้กับกองทุนนี้ด้วยครับ บางคนอาจจะตบมือไปเอ๊ะกองทุนมันอยู่ตรงไหนนะครับก็คือกองทุนนี้เป็นกองทุนที่ บริษัทนะครับที่เขาไม่จ้างเงินพิการเนี่ยเขาก็จะส่งเงินเข้ากองทุน นะครับกองทุนนี้ก็จะสมัยก่อนมีเป็นหมื่นกว่าล้านเลยนะครับจนถูกกระทรวงการคลังยึดไปประมาณ สองพัน ล้าน ตอนนี้เราเรียกคืนกลับมาพันล้านนะครับกำลังทำฟ้องศาลปกครองที่จะเรียกให้ครบกลับมา สองพัน ล้านก็เกิดจากการที่ผู้ปกครองหรือคนพิการเนี่ยไม่ได้รวมตัวอย่างเข้มแข็ง เมื่อไม่ได้รวมตัวอย่างเข้มแข็งก็เลยไม่ทำโครงการอะไรเข้าไป การใช้เม็ดเงินตรงนี้เนี่ยในการที่จะมาถึงพวกเรามันก็เลยน้อยนะครับผมอยากให้เราเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าต่อไปนี้เราจะรวมกลุ่มกันนะครับบางคนมาส่งลูกเสร็จก็กลับไปไม่เคยไปนั่งคุยกันเลยเดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับก็นะครับขอเชิญคุณณัฐยาดีจองนะครับที่จะมาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ อ่าอ่า อ่าโอเคเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแนะนำกรรมการท่านหนึ่งพอดีเลยกำลังเดินมานะครับ เชิญคุณ นี่ครับคุณอุษานะครับ แล้วก็เป็นประธานชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัด อ่างทองด้วยนะครับ อ่าสวัสดีครับอ่าไมค์ขั้นหนึ่งมาเลยแนะนำเลยนะครับ สมุทร สมุทรสาคร อ่าคุณเอกพิบูลนะครับอ่าโอเค เชิญเลยครับ นะครับก็วันนี้ดีครับเราได้นะครับบุคคลต่างๆที่จะมาร่วมทำงานกับพวกเราแล้วก็ได้รู้จักกันนะครับจะมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับเราด้วยนะครับเวทีนี้มีพี่เลี้ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับว่าเอ๊ะมาทำตรงนี้แล้วจะต้องยุ่งยากเรื่องเอกสารเรื่องต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมีนะครับคุณจิ๋มด้วยนะครับซึ่งแนะนำยกยกลุกขึ้นนิดนึงครับคุณจิ๋มอ่านะครับก็เป็นศิษย์เก่าของที่นี่ตบมือให้คุณจิ๋มหน่อย เดี๋ยวก็จะมาคอยช่วยดูแลให้กับพวกเรานะครับทำให้งานของเราเนี่ยนะครับดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วนะครับเดี๋ยววิทยากรแต่ละท่านก็จะมาพูดคุยกับเรานะครับในระหว่างที่พูดคุยกันถ้าสงสัยอะไรก็ สามารถสอบถามแล้วก็ นะครับพูดคุยได้เลยนะครับ โอเคนะครับเชิญเชิญคุณนาตยาเลยครับที่จะมาพูดคุยกับพวกเรา
ก็จะวุ่นวายเรื่องอาหารอาหารเตรียมอาหารกลางวันให้นะคะ ตอนนี้ มีใครมาอีกนอกเหนือจากนี้ไหมคะที่มาด้วยกันแล้วยังไม่มาอยู่ในห้อง
จะได้
จะนับกล่อง
อาหารค่ะ ครบเนาะในนี้เนาะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด
ของหนูไม่ต้องนะคะ
อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม